อ่าตอนนี้เรากำลัง ก่อไฟให้ น้องปูเป้ ผิงไฟกับงามโชคนะครับนี่ โดยมี กล้วยด้วย เดี๋ยวไปพางามโชคมาก่อนนะ เฮ้ย เฮ้ย ใครเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ย ผิงไฟผิงไฟผิงไฟเร็วไปไป ไฟทางนี้อ่าผิงไฟผิงไฟผิงไฟอ่า ผิงไฟผิงไฟก่อนโอ้ยเห็นกล้วยแล้วเห็นกล้วยแล้ว เห็นกล้วยแล้ว โอ้ยได้ผิงไฟได้กินกล้วยด้วยโอ้ ความสุขของเต้านะ เต้างามโชค ผิงไฟด้วยกินกล้วยด้วย ทีละลูกสิจ้าทีละลูกสิจ้า เออผิงไฟด้วย
ก่อน
กินกล้วยด้วยฮะ ฮะ กินเร็วจัง เออ เอาให้ให้งามโชคนอนผิงไฟแล้ว เฮ้ย เออ ทำไมเป็นเด็กดีจังเลย นอนผิงไฟด้วย
กินเลยจังเลย
เฮ้ยช้างนอนผิงไฟเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกมุมหนึ่งนะ เอ้ยลุกแล้วเอ้ย ไหนไม่เห็นนอนผิงไฟให้ดูเลย ไหนนอนผิงไฟให้ดูหน่อยดินอนลงนอนลงสิ นอนลงนอนลงสินอนลงสิ นอนลงสินอนลงสินอนลงสิเอ้ยนอนลงสินอนลงสิ เฮ้ย
อร่อยไหมงานเขา
สวยจังเลยภาพสวยจังเลย <laughs> ภาพสวยจังเลย
ว่าน้องน้ำโชคหิวจนแบบจะกินเองแล้วเนี่ย
นะ
นี่
ยายยาย ยาย
คุณป้า หลานเข้ามาข้างใน ร้องเรียกแล้วครับนั่น
นี่ นี่ไม่นะ
ยาย
งามโชคนอนลงลูกนอนลงเร็ว นอนลงนอนลงลูกนอนลงนอนลงเออนอนลงหนาวลูกหนาวเออหนาวเออ เฮ้ เขาบอกง่ายนะเนี่ยเนาะ เออน่ารักเหมือนพ่อโอเล่เลยโอ้คุณพ่อก็บอกง่ายคุณลูกก็บอกง่ายเนาะ
โอ้
ดูดูเขาเขานอนแบบไม่สนิทนะนะตรงเนี้ยดูขาสิเขาเขาพร้อมที่เขาจะลุกนะเขากลัวเขาไม่ได้กินนะเขากลัวปูเป้แบบแกล้งเขานะครับ <laughs> ทำไมทำไมหนูตัวโตจังอะลูก ฮะ
ห้ามโชคกล้วยจะไปผิงไฟด้วยอะไร
เออ เออเฮ้ยเฮ้ย ได้ได้ไฟก็แบบ คลายหนาวหน่อยเนาะงามโชคเนาะ อืมอ่ะ มีความสุขแท้ช้างผิงไฟนี่ได้กินกล้วยด้วยโอ้
อ่ะหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
เฮ้ย
ไม่ชอบกินเยอะ
ทำไมกินกล้วยคนเดียวหมดเลยนะเนี่ย นี่ คุณพ่อมีให้อีกนะคะคุณพ่อมีให้อีกนะคะ เออ นอนลงก่อนนอนลงก่อนนอนลงก่อนลูกนอนลงนอนลงก่อนนอนลงนอนลงเออนอนลง นอนลงนอนลงดิเออผิงไฟด้วยผิงไฟด้วย
ทำไมทำแบบนั้นน่ะ
เขานอนลงไงเขาผิงไฟด้วยเว้ย ผิงไฟด้วยเลยอ้าวกินเข้าไป อืม กินช้าๆเดี๋ยวจุก
ชอบกินเยอะ
กินช้าๆเดี๋ยวจุกนะ
อ้าวลุกแล้ว
หันตูดหันตูดก่อนหันตูดก่อนหันตูดให้ก่อน หันตูดไปทางนี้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  หนาวตูดหนาวตูดหนาวตูดเออหนาวตูด เออผิงตูดหน่อยผิงตูดหน่อยเออเออผิงตูดหน่อยเออเออ ถอยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้มาทางนี้ หันมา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 อ่ะนอนลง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  อ่ะนอนลงนอนลง เออ ไปแล้ว
ตับจะไม่แล้ว ไม่นะ
ก้าก่อน อืม อืม
ตก
ผิงไฟผิงไฟ เดี๋ยวผิงกล้วยก่อนนะ
ดู
ผิงกล้วยให้อุ่นๆมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ อุ่นไหมครับอุ่นไหมครับอุ่นไหมครับอุ่นไหมอุ่นไหม อุ่นไหมอุ่นไหม อุ่นไหม กินช้าๆหน่อยสิเคี้ยวด้วย
กินเองเลย
อ่าหยิบกินเองเลยเดี๋ยวพ่อเอามาอีก
กินทีละนิดงามเถอะ ชีสแค่เข้าปากเลย
เอามาอีกอ่ะ เฮ้ยกินเยอะเลยเด้อเด้อ
อ๋อกล้วยมันไปนอนถึงไฟ
เออก็นำเป็นไฟนะ นี่
มามานี่
ฮ่าฮ่าฮ่า มีความสุขจังเลย เมื่อไหร่หนูจะโตขนาดนี้เนาะ อีกสักห้าปีได้ไหม ห้าปีจะท่วม หลังคาตรงนี้ไหมนะ งามโชคอยากได้ผ้าห่ม
มานี่
ปูเป้ห่มห่มผ้าให้น้องหน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ ครับ เป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยด้วยนะ งามโชคหนาวหนาวผิงไฟกับพี่ปูเป้
ไม่มองหน้า แล้ว โอเค
อ่ะผิงไฟผิงไฟอ่ะผิงไฟอ่ะ
อ้าฉันไม่ใช่กล้วย
<laughs> เขาผิงไฟไง เออเอ้ยเอ้ยเอ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงเขาบอกว่านั่นไงนั่นไงเห็นไหมหมวกเหลืองๆน่ะคิดว่ากล้วย มาหาพ่อมาลูกมาหาพ่อมาหาพ่อมามาหาพ่อมาหาพ่อก่อน มาหาพ่อมาหาพ่อมาหาพ่อมา
ร่างกายไม่งั้นก็
เออผิงไฟก่อนปุ๊บผิงไฟก่อนผิงไฟก่อนเออ ผิงไฟก่อนนะ บโชว์กล้องด้วยโชว์กล้องด้วยเออผิงไฟผิงไฟผิงไฟอ่ะ ผิงไฟผิงไฟ
ใช้แล้วบีบไฟ
น่ะน่ะคิดว่ากล้วยนั่นน่ะหัวเหลืองๆน่ะ
ไม่ใช่กล้วย
เขาคิดว่ากล้วยนั่นน่ะ
กินแล้วเนี่ยฉันไม่ใช่กล้วยนะ
มองหากล้วยเหรอ มองหากล้วยเหรอ
ไม่มีกล้วยแล้วกล้วยหมดแล้ว
มาผิงไฟต่อมา หนาวหนาวเร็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 ว ดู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 ทำอะไรน่ะนะ เออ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  เออเออเล่นอะไรแล้วนะเออเออเออ เอาเอาเอา
เอ้ยบ้านจะหักแล้วเนี่ย
เออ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 เสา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 จะหักเสาจะหัก เสาเก่าด้วยเนี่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 ยเดี๋ยวเร็วเร็วออกมาออกมาออกมา ออกมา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 เออ ออกมาออกมาออกมาผิงไฟต่อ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  อ่าผิงไฟต่อ
นี่ปูเป้มีอะไรให้ นี่แล้ว
<laughs> มีอะไร
อุ้ย